สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1นะครับในการเล่น หมากฮอสออนไลน์นะครับในเช้าวันที่ 9 นะครับ เช้าวันที่ 9 เดือน 11 2566 นะครับเราจะแบ่งเป็น2ชุดวิดีโอนะครับชุดหนึ่งจะมีทั้งหมด4เกมเนาะ เพื่อความกระชับในการรับชมนะครับ ในบางช่องทางที่ <coughs> ในบางช่องทางในบางโซเชียลที่ มี เวลารับชมจำกัดแค่ประมาณ10นาทีนะครับ ผมก็จะ บันทึกประมาณสัก4เกมนะครับต่อช่วงเวลา ต่อชุดวิดีโอชุดหนึ่งนะครับ บันทึกประมาณแค่4เกมนะครับ เพื่อความกระชับของเนื้อหาเนาะ ต่อขึ้นไปนะครับ ก็จะมีการตัดต่อวิดีโอที่ แบ่งเป็นจอเล็กจอใหญ่เดี๋ยวจะลองทำดูนะครับว่าจะทำได้ไหม ขึ้นไปครับ เมื่อคืนก็มีไลฟ์สดที่ TikTok นะครับหากใครอยากเล่นด้วย คืนนี้ก็ลอง เข้ามา ดูนะครับช่วงเย็นๆประมาณ 6 โมงทุ่มหนึ่ง ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะมีไลฟ์สดทางด้าน TikTok ร่วม ประลองฝีมือนะครับ เมื่อคืนก็แต่เมื่อคืนผมมาดึกนิดนึงผมมา 5 ทุ่มนะครับ <laughs> ผมมา 5 ทุ่ม เมื่อคืนมาดึกนิดนึงมา 5 ทุ่ม ก็เลย ได้เล่นกับ แค่บางกลุ่มนะครับ ก็เยอะเหมือนกันเมื่อคืนนี้นะครับมีคนร่วมเล่นสนุกก็ หลายท่านเหมือนกัน ร่วมซ้อมหมากฮอสนะครับ หากใครจะเล่นด้วยก็ต้องมีแอปหมากฮอสขั้นเทพ ออนไลน์นะครับแอปหมากฮอสขั้นเทพออนไลน์ติดตั้งในเครื่องก่อนเนาะแล้วก็คอยดูสัญญาณไลฟ์สดของทางแอดมินว่า เขาเริ่มไลฟ์สดเมื่อไหร่แล้วก็เราก็ เข้าไปเล่นในห้องที่เขาสร้างห้องขึ้นมานะครับ เข้าไปให้ทันคนที่2นะครับ เพราะว่าคนที่เป็นแอดมินก็จะเป็นคนแรกที่สร้างห้อง ส่วนเราก็จะเป็นคนที่2นะครับ คนที่2คู่แข่ง 1,671 ของผม 1,661 นะครับต่างกันอยู่10คะแนน ต่างกัน10คะแนน เราจะบันทึกพยายามให้มันได้ชุดละไม่เกิน10 นาทีนะครับแต่ว่ามันยากมากๆนะครับคือมันกะเกณฑ์ สำหรับ คู่แข่งให้เดินตามที่เรา อยากได้เวลาไม่ได้นะครับไม่ได้เลยมัน อาจจะมีเสียดๆเลยๆนิดนึง หากท่านผู้ชมที่รับชมทางด้าน TikTok แล้วไม่ครบเกมเนาะได้ชม3เกมกว่าๆ ขึ้นเกมที่4แต่ไม่จบอะไรเงี้ย ก็ให้ไปติดตามชมต่อที่ YouTube นะครับช่อง คัมภีร์หมากฮอสช่องเดียวกันแบบชื่อเดียวกันเลยครับ มันบังคับไม่ได้นะเพราะว่าคู่แข่งอาจจะมีเวลาคิดเราก็พยายามเดินให้เร็วที่สุดแหละ นะครับ เราก็พยายามเดินให้เร็วที่สุด เพื่อความรวดเร็วของเกมนะครับ อันนี้ก็น่าจะเสมอหรือเปล่า3 เท่า ขึ้นไปครับ จะหลอกค่าฮอตเราแล้ว <laughs> จะหลอกค่าฮอตเราแล้ว อาจ จะไม่เห็นเวลานะครับอาจจะไม่เห็นเวลาในการโชว์เนาะ ไม่แน่นะเราอาจจะเบียดชนะได้นะครับ หรือเปล่า เราอาจจะเบียด <laughs> เช้าๆยังพูดไม่ค่อยคล่องนะครับต้องขออภัย มีพูด ติดติดขัดขัดนิดหน่อยยังไม่ได้ดื่มกาแฟเลยเดี๋ยวจะไปดื่มกาแฟ เล่นวิดีโอชุดนี้เสร็จก่อน เข้ากินครับ แค่เราได้กินตัวหนึ่งเราก็ชนะแล้วเนี่ยไม่ยากนะครับ เราได้กินตัวหนึ่งอยู่แล้วนะครับ2-1เราก็ชนะอยู่แล้วเนาะ คู่แข่งยอมนะครับเหลือ2-1คู่แข่งยอม ไปครับ ผมจะตัดให้เห็นเฉพาะจอเพื่อความชัดเจนนะครับ แต่จะให้เห็นช่วงแรกๆเหมือนกันเพื่อ ความเชื่อใจว่าผมเล่นจริงๆนะครับ <laughs> ต้องมี2กรณีนะเพื่อความชัดเจนและเพื่อความเชื่อใจนะครับ เชื่อใจว่าผมเล่นออนไลน์จริงๆนะ ไม่ได้ ตั้งหมากเดินแล้วก็มาทำวิดีโอตัดต่อลงมาให้ ทุกๆท่านได้ชมนะครับ ไม่ได้ตัดต่อวิดีโอ ให้ทุกท่านได้ชมผมก็อยากให้ทุกท่านมาเล่น ร่วมซ้อมด้วยครับจะได้ เข้าถึงว่าเขาเล่นหมากฮอสออนไลน์กันทุกวันนี้ พัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับ ทุกวันนี้เขาเล่นออนไลน์กันนะครับ <coughs> มาร่วมซ้อมด้วยกันครับ โอเค ไปครับ โอเคครับ กินฟรีครับเราน่าจะได้เปรียบตรงนี้แหละนะครับอ้าวเขาสวนนี่หว่ากินตัวไหนดี ถ้าเขาสวนแบบนี้ก็ต้องกินตัวนี้ก่อนเนาะเพราะว่าเราได้กินตัวนั้น ยังไงก็ได้กินอยู่แล้วนะครับตัวนั้น กินไปครับ เข้าฮอตสายตรง เดี๋ยวทำอะไรให้ดูนะครับ18 15ดีกว่าสวยกว่า นี่ไง <laughs> อันนี้ก็ชนะเลยนะครับคู่แข่งยอมไปครับ เดี๋ยวรับรางวัลก่อนเล่นเสร็จมันจะมีเหรียญมีอะไรให้นะครับ รับรางวัลไปนะครับเพื่อความสะสม คะแนนสะสมแต้มหมุนอาจจะเจอยากหน่อยเพราะว่า คะแนนเราเริ่มสูงขึ้นมามันจะหมุนคู่แข่งเจอยากนะครับ นี่แหละคือสาเหตุที่ ผมไม่อยากให้ทำคะแนนให้สูงนะครับ เพราะมันหมุนเจอยากมันก็จะเสียเวลา ในการเจอคู่แข่ง แล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงเช้าๆนี้น่าจะยังไม่มีใครเล่น <laughs> หรือเปล่านะครับ มาแล้วครับเจอแล้ว เราเดินก่อนนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้เราเดินก่อน ขึ้นไปครับ ตัดหน้านะครับคู่แข่งตัดหน้าเลย ไปครับ เป็นแต้มที่นิยมอีกแต้มหนึ่งนะครับตัดหน้านะครับตัดหน้า คนนี้เดินแปลกดีเว้ย ตัดหน้าทรงนี้แปลกดี <laughs> ตัดหน้าทรงจั่วหรือเปล่าอันตรายนะครับตัวนี้เคยมีท่านหนึ่งเอามาใช้อยู่เซียนนะครับ ตัดหน้าทรงจั่วเขาเรียก71ไหมโอ้พุ่งหัวด้วย ตัดหน้าพุ่งหัว โอ้โหเพิ่งเคยเห็น ตัดหน้ายังมีพุ่งหัวอีก <laughs> ขึ้นไปครับ มาแล้วมาแล้ว บีบเข้ากิน ล็อกออกมา บีบเข้าไป <coughs> อย่าลืมนะครับหากใครอยากร่วมซ้อมฮอตด้วย เดี๋ยวกี่นาทีแล้วโอ้ไม่เห็นไม่ได้ยินแล้วไปครับ มาแล้ว บีบกินฟรี ปิดเกม เอาละครับเขามีช้อยให้เราเลือก เรากินไปทางนู้นนะครับ เขาต้องเดิน94ไม่เป็นไร ปล่อยไปเพราะว่าเขากินเข้ามุมนะครับ เขากินเข้ามุม เราก็กินกลับมาทางนี้ เขาเส้นเพื่อมาเข้าฮอต ไปครับ ไปเข้าฮอตครับ เข้ากินเบี้ย1ตัว กินฟรี1ตัว กินไป1ตัว คู่แข่ง 1,587 ของผม 1,677 นะครับ สำหรับคู่นี้ เขาเดินให้กิน กินไปทางนู้นก่อนนะครับ เดินหนีออกมา เอาค่าฮอตเลยแล้วกัน เดี๋ยวเบี้ยตัวเดียว โอเคครับ คู่แข่งเดินก่อน ไปครับ เดินทรงเหมือนจะพุ่งหัวนะนี่คนนี้ คือถ้าเราเบียดเนี่ยอาจจะพุ่งหัวนะคอยดูนะ นั่นไง เห็นการก่อร่างสร้างตัวก็น่าจะ <laughs> พอเข้าใจได้ว่าสไตล์แบบนี้ คน มักจะเดินพุ่งหัวนะครับ มักที่จะเดินพุ่งหัว ขนาดแกตัดหน้าแกยังพุ่งหัวเลยเมื่อสักครู่นี้ โอเคครับ ไปครับ กิน2ไปนู่นเลยเหรอ เพื่อเปิดทางให้เบี้ยหมายเลข15ไปเข้าฮอตได้ แต่จะเข้าฮอตได้หรือเปล่าไม่แน่ใจมันยังไม่ชัวร์หรอก ไปเดี๋ยวก็โดนต่ออยู่ดีนะครับ ถ้าไปหมายเลข18เขาก็คงต่อไว้ ตัวนี้ต่อไม่ได้แล้ว เราไปได้นะครับ ต่อไม่ได้ ไปครับ ต่อครับ ไปเลย มาครับ ชุดนี้จบอยู่ที่กระดานนี้นะครับสำหรับชุดนี้